ถ้าคุณต้องการเอามือที่3ออกจากชีวิตรักของคุณ คุณต้องเข้าใจ นะครับใน3 step นี้ครับ ก่อนที่ จะสอน ต้องบอกข่าวดีก่อน นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตของมือที่3นะครับ มากกว่า 55 ถึง 75% ชีวิตของมือที่3มากกว่า 55 ถึง 75% เขาพบว่า ชีวิต ไม่ประสบความสำเร็จเลยทั้งในด้านการงานและการเงินถ้ารวยอยู่ก็จะกลับมาจนถ้าสวยอยู่ก็จะกลับมาขี้เหร่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเห็นว่าชีวิตของเขาตอนนี้ดียังไงแต่ชีวิต จะดิ่งลงเหวเสมอ ในท้ายที่สุดแล้ว นั่นหมายความแล้วครับหมายความว่าชีวิตของแฟนคุณวันนี้ถ้าเกิดว่าไปร่วมหอลงโลงกับมือที่สามบั้นปลายชีวิตหรือในท้ายที่สุดแล้ว เขาพากันลงคูครับ นี่คือข่าวดีครับ แต่ ครูคมไม่มั่นใจว่าก่อนที่มือที่สามจะลงคูพวกเราเองจะแหกโค้งก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็มีการรีเสิร์ชพบว่านะครับ 55-75% ของคนเป็นมือที่3ในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตล้มเหลวทั้งในด้านการงานการเงินสุขภาพนู่นนี่ต่างๆก็จะมีความย่ำแย่ลงไปด้วยครับ อันเกิดจากอะไรครับมันมีเหตุผลครับ คนเลือกที่จะเป็นมือที่3ของคนอื่นมันเกิดจากความบกพร่องของ จิตใต้สำนึกของตนเองคือคนมันมีปมอะไรบางอย่าง พ่อแม่ไม่รักพ่อแม่รักพี่มากคือมันมีหลายอย่างนะครับที่เขามีปมอยู่ภายใน และถ้าวันนี้คุณต้องการจัดการมือที่3นะครับ หนึ่งครับ คุณต้อง มีความเย็นครับ เย็นยังไงครับเข้าไปอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าบ้านะครับไม่ใช่ครับเย็นในที่นี้ก็เลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเริ่มได้กลิ่นว่าเฮ้ยมันเริ่มมีมือที่3อยู่ในความสัมพันธ์ คุณต้องเงียบไว้ก่อน อย่าเอะอะโวกเวกโวยวายครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็เลยครับ คุณต้องเงียบไว้ก่อน มีหลายคนบอกว่าเนี่ยใครมันจะไปเงียบได้ใครมันจะไปทนได้ ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่า9ใน10ของคนร้อนครับ โดนทิ้ง คือแฟนเลือกที่จะหอบผ้าหอบผ่อนออกไปอยู่กับมือที่3เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเนี่ยใครมันจะเงียบได้ใครมันจะทนได้ครับ คุณต้องมีความเย็น เมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่คุณต้องดึงสติของตัวเองก่อนปัญหา ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ ซึ่ง เราจะไปบอกว่าไอ้อีกฝั่งเนี่ยมันไม่รู้จักพออีกฝั่งเนี่ยมันเลว มันไม่สามารถพูดได้ทีเดียวครับเพราะความรักความสัมพันธ์มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง บางทีเราอาจจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัว กลิ่นอวัยวะเพศ เราอาจจะเป็นคนพูดลบ negative เราอาจจะเป็นคนที่แข็งกระด้างเราอาจจะเป็นคนไม่หวาน เขารู้สึกว่าเราเย็นชา มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานการเงินมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของพ่อแม่ของเราไปพูดอะไร หรือต่อว่าอะไรเขาหรือเปล่าเราอาจจะมีพฤติกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ทำโดยไม่ตั้งใจมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า มันมีหลายเรื่องครับ คุณต้องมีความเย็นครับ แล้วคุณจะแก้ปัญหาได้เร็วกว่า ถ้าคุณมีความเย็นแล้วคุณจะดีดมือสามออกไปเนี่ยได้ง่ายกว่า ถ้าคุณมีความเย็น เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ เงียบไว้ก่อนครับนะครับ สอง สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นคืออะไรครับ ความเงียบครับ เย็นไม่พอครับเงียบครับ คุณไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องเสียเงินในการติด GPS ตามนะครับบางคนแหม มันออกไปแล้วเนี่ยมันออกจากจุดสตาร์ทไปแล้วฉันต้องตามเอ้าฮัลโหลอีเพื่อนนะอยู่ที่ไหนเนี่ยมึงเห็นมันหรือเปล่าเดี๋ยวกูขับรถตามนะครับเข้าโรงแรมไหนตรงไหนไป เกิดอะไรขึ้นครับ เสียเวลาไม่พอ คุณอาจจะต้องเสียประสาทไปด้วย เวลาที่คุณต้องฉันต้องจับไม่ได้คาหนังคาเขาคุณจับได้แล้วไงเรื่องนี้ ของคนที่พยายามแสดงตัวว่าเนี่ยฉันรู้แล้วว่าแกไปมีมือสามปรากฏว่าเขาเปิดตัวกันถาวร คุณอย่าลืมนะครับวันนี้คนแอบหลบหลบซ่อนๆมีมือที่สามเขาไม่ยอมให้คุณรู้เพราะเขายังเกรงใจคุณอยู่ ที่เขาหลบหลบซ่อนๆเขาไม่ยอมให้คุณรู้เพราะเขายังแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่เขากลัวคุณเสียใจ แต่พอคุณไปเปิดตัวจ้าเอฉันเห็นแล้วเนี่ยแกอยู่ที่นี่2 ต่อ 2เลยเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดการเปิดตัว ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆคุณกำลังทำให้ แผนการของมือที่สามสำเร็จง่ายกว่า นะครับ เทคนิคที่3ครับเวลาคุณเงียบแล้ว แนะนำว่าคุณต้องมีที่ปรึกษาแต่อย่าไปปรึกษาเพื่อนนะครับ เพราะเพื่อนจะบอกให้คุณเลิกครับ เผลอๆถ้าเขากู้หนี้ยืมสินไว้ในชื่อคุณแล้วเวลาเขาเลิกคุณใช้จ่ายหนี้คนเดียว3ครับ คุณต้องมีความปั่นครับ ปั่นอะไร นะครับปั่นจักรยานหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ <laughs> คุณไม่ได้ไปออกกำลังกายที่ไหนนะครับ คุณต้องมีความปั่นเลยเวลาคุณเงียบเนี่ยคุณได้เปรียบสุด เพราะอะไรครับ ยกอย่างเช่น คุณถ่ายรูปคู่กันกับแฟน แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณอาจที่จะ เอาแฟนมาถ่ายรูปคู่กันกับลูก และโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะเอาครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัวต่างๆพวกนี้นะครับถ่ายรูปใหญ่ โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณจะถ่ายรูปนะครอบครัวที่กำลังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ลงโซเชียลมีเดีย และแฟนจะไม่กล้าปฏิเสธเวลาจะถ่ายรูปกับคุณเพราะอะไรครับเพราะเขายังหลบหลบซ่อนๆคุณอยู่ครับ เขายังแอบคุณอยู่ครับเขายังไม่อยากให้คุณรู้ครับ คุณว่าเกมนี้ใครได้เปรียบ เกมนี้ใครฉลาดกว่า เกมนี้ใครเหนือกว่า แต่ถ้าวันนี้ เอะอะโวกเวกโวยวายฉันรู้แล้วนะฉันจับได้แล้วเนี่ยแกไปแอบกันที่นั่นที่นี่ต่างๆพวกนี้ คุณเสียเปรียบสุดๆ แล้วเวลาคุณมีความปั่นแบบนี้ครับเวลาคุณโพสต์รูปลงโซเชียลครับ เวลามือที่สามมาเห็น เกิดอะไรขึ้น มือที่สามจะไม่พอใจแฟนของคุณอย่างยิ่งครับ และเขาจะเริ่มมีอาการประชดประชันกับแฟนคุณครับเขาจะเริ่มท้าบล็อกกัน เขาจะเริ่มท้าเลิกกัน เขาจะเริ่มที่จะ เถียงกัน เผลอๆเขาอาจจะบล็อกกันด้วยซ้ำไปเผลอๆเขาจะอาจจะถอยห่างกันด้วยซ้ำไปครับ เวลาคุณทำแบบนี้ครับ โดยที่คุณเอาเวลามานั่งตะไบเล็บสวยๆครับไม่ต้องเอาเวลาขับรถไปตามติด GPS ด้วยนั่นต่างๆให้มันเสียเวลาครับ คุณจะเลือกชนะแบบไหนอะ บางคนเลือกที่จะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเนี่ยอีนี่เนี่ยมันเลือกที่จะมาเป็นน้อยของชาวบ้านนู่นนี่ต่างๆผัวที่ดีต้องไม่ใช่ผัวชาวบ้านโอ้ยโพสต์ประจานครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับในขณะที่คุณโพสต์ประจานมือที่สามคุณก็โพสต์ประจานแฟนของคุณแล้วคุณก็โพสต์ประจานตัวเอง ชาวบ้านที่มาอ่านโพสต์คุณเขาไม่ได้สมน้ำหน้ามือที่สามหรอกครับเขาแค่รู้สึกขำด้วยซ้ำครับว่าคุณคือคนที่สามี ไม่เลือก ชาวบ้านไม่ได้มาเห็นดีเห็นงามกับคุณนะครับมาเห็นใจคุณนะครับ นะครับ สะบัดนิดหน่อยครับ มันต้องมีการเดินเกมกลยุทธ์ที่ฉลาด นะครับมันไม่ใช่การแบบโอ้ยนะครับไปทำอะไรหนักๆเหนื่อยๆหรือว่าไปพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองหรือว่าพยายามถามแฟนว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เสียเวลา นะครับ เสียเวลาครับ นักฟุตบอล มันยังต้องมีโค้ชเลยครับ มันต้องมีคนอยู่นอกสนามคนหนึ่งที่คอยบอกคุณว่าคุณต้องเลี้ยงลูกยังไง เพื่อจะชนะ ถูกไหม นักมวยขึ้นไปต่อยนะครับต่อยอยู่บนเวทีมันต้องมีพี่เลี้ยงมองอยู่ข้างล่างนะครับบอกว่าเอ้ยเหลี่ยมนี้มึงไม่ได้อันเนี้ยมึงกาดตกเห็นไหมครับมันต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ข้างล่างครับ ถูกไหม เจ้าของบริษัท มันยังต้องมีที่ปรึกษาทางด้านบัญชีอยู่เลยครับ ว่าเนี่ยบัญชี1 2 3 4นี่จะต้องทำยังไง1 2 3 4ครับมันต้องมีพี่เลี้ยงครับ ถูกไหมครับ คุณไปเช็คได้เลยนะครับนักกีฬาทีมชาติที่ได้เหรียญทองทุกคน ต้องมีโค้ชส่วนตัวต้องมีพี่เลี้ยงส่วนตัว ไม่เคยมีคนไหนนะครับผมชนะได้ด้วยตัวของผมเองเนี่ยที่ผมซ้อมมาผมนึกเอาผมฝันเอาแล้วผมก็มาชนะไม่มีทางครับ นะครับทุกคนมีพี่เลี้ยงส่วนตัวเพราะอะไรครับคุณต้องมีที่ปรึกษาครับครูคมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมาปรึกษาครูคมแต่ครูคมกำลังจะบอกว่า ปัญหาของคุณจะเหมือนกับแมลงสาบเกาะเสื้อแล้วก็สะบัด ถ้าคุณมีคนบอกคุณครับว่าคุณต้องทำอะไรบ้างมีคนคอยดูชั้นดูเชิงให้คุณครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็น1ใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ